ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับดูสิครับ ผมหลอกคนดูอ่ะ คลิปที่ผมทำมาเนี่ยผมหลอกคนดูอ่ะครับเห็นไหม ทำทรงสับลูกกิ้งแต่จริงๆใช้มาโคหลอกคนดู คนดูครับผมหลอกคนดูมาตลอดเลยนะ ว่าผมที่ผมยิงมาตลอดเนี่ยผมใช้มาโคนะครับ โอเคครับผมนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะว่าผมใช้มาโคจริงหรือเปล่านะนี่ทำทรงสับลูกกลิ้งแต่จริงๆใช้มาโคหลอกคนดูโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะใช้มาโคหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ซื้อขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลอีกมากมายที่ไม่โกงไม่เกรียน ต้องเว็บนี้เลยขั้นเทพ ดอท เอ็น จุด ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมนะก็ <laughs> มีคนด่าผมอะครับว่าผมใช้มาโคเนี่ยว่าผมหลอกคนดูเนี่ย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาโชว์การสับซองลูกกลิ้งนะว่าผมใช้มาโคจริงหรือเปล่านะครับนี่เดี๋ยวทำให้ดูนะ นี่นะครับ ดูเพื่อนๆดูผมนะว่าผมใช้มาโคหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมเห็นมุ้ยก็ เห็นไหมดูเมาส์ผมนะไม่ใช่เมาส์มาโคนะนี่เห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ยสีหลุดมาแล้วเนี่ยไอหัวรวย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆดูเมาส์นะนี่ดูนี่เมาส์เมาส์ร้อยเก้าเก้าเมาส์เมาส์กากๆเนี่ยคนดูเห็นไหมนี่แค่กดก็สีก็หลุดแล้วเนี่ยผมใช้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่เพราะว่ามันผมใช้งานมันเยอะแล้วนะนี่มันก็หลุดบ้างนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมก็จะสับลูกกลิ้งให้ดูนะนี่เห็นมือเห็นมืออีกข้างผมไหมเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่ฝั่งนี้นะเห็นไหมเนี่ยจะไม่จะไม่มีการจับที่แป้นพิมพ์นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมสับไอ้ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมไอ้ไอ้ไอ้ลูกเม็ดเม็ดตรงนี้เนี่ยไอ้ลูกหมุนๆตรงเนี้ยนี่ปาระเบิดออกให้หมดก่อนนะให้เหลือมีดกับปืนนะครับนี่เห็นไหมเราก็จะสับอย่างนี้นะเห็นไหม รูปแรงๆเลยคนดูมันชอบนะรูปแรงๆเลยเห็นไหมเออ นี่เห็นไหมก็อย่างนี้นะยิงเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเช็ดมือก่อนมือมันลื่นอ่าเดี๋ยวผมขอเช็ดก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่เห็นไหม ยิงเห็นไหมแล้วก็เลื่อนไหนเห็นไหมไอ้ลูกหมุนตรงเนี้ยเลื่อนลงนะแล้วก็เลื่อนขึ้น ยิงแล้วก็ เลื่อนลงเลื่อนขึ้นยิงเลื่อนลงแล้วก็เลื่อนขึ้นอ่าถ้าเราเลยถ้าเราเลื่อนแรงก็มันจะเลยไปนะ อ่าแต่ถ้าเราถ้าแบบสมมุติ คนดู คนดูมือไวเหมือนผมนะสมมุติถ้าคนดูมือไวเหมือนผมนะก็จะสับเร็วพอๆกับผมนะเห็นไหมไงก็ยิงนะยิงยิงแล้วก็เลื่อนลงยิงเลื่อนลงเลื่อนขึ้นอ่าต้อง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 มันต้องชำนาญเนี่ยอืมผมผมมันผมบอกไม่ถูกอ่ะ นี่เดี๋ยวดูดูนะผมก็พอทำได้นะเห็นไหมดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เมาส์ผมมันไม่ค่อยดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองยิงทีนะ อ่าผมก็ใช้เมาส์ในการสับนะครับคนดูผมไม่ได้ใช้มาโครนะครับนี่ก็ไอเด็กกระโปรงที่ผมบอกว่าไอเด็กกระโปรงที่ด่าผมว่าใช้มาโครก็ส่งให้มันดูคลิปนี้หน่อยนะคนดู อืม มันก็จะติดขัดบ้างนะเพราะว่ามันไม่เร็วเท่าสามหนึ่งนะ มันมันไม่มันไม่เร็วเท่ามาโครนะ นี่นี่เห็นไหมนี่ก็มือมือไวๆก็ทำแบบผมได้นะ เออเดี๋ยวลองเราลองไปเล่นเล่นห้องกันดูนะครับนี่ว่าจะพลิ้วเท่าในยิงกับบอทไหมนะ มาแล้วคนดู นี่ทิ้งระเบิดกับมีดกับปืนให้หมดเลยนะ เออมีดมันทิ้งไม่ได้นี่หว่า นี่รูปรูปตรงนี้รูปเห็นไหมนี่มือผมเริ่มล็อกแล้วนี่ริ้วนี่เห็นไหมรูปรูปรูปตรงนี้เห็นไหมรูปเลยรูปเข้าไปเลย อ่าครับนี่ เดี๋ยวก็ชำนาญแล้วก็จะยิงได้เหมือนผมนะ มาดิครับน้องๆนี่ก็ถ้าใครอยากเล่นซองโหดๆนะ ต้องเล่นบ่อยๆอ่ะผมว่านะมันมันจะช่วยได้เยอะเลย มันจะมันจะช่วยได้เยอะเลยเอ้เกือบตาย <laughs> ปืนมันเร็วกว่าแต่ว่าถ้าเมื่อกี้ถ้าผมสับไม่ทันมันจะยิงตายไปแล้วนะ อู้ทีมันมีสองคนอ่ะคนดู ล่วงครับ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนโอ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วน อ้วนมาทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ้วน มาอีกไหมเนี่ย อัดอัดเลยครับอัดเลยครับอัดเลยครับ อัดเลยครับอัดเลยครับเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้ไอ้ผู้หญิงมันมาแล้ว มาไหม ล่วงครับคนดู นี่เห็นคนดูเห็นไหมเลื่อนเลื่อนรูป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 เหมือนที่เราเคยรูปรูปคนดูเห็นไหมรูปตรงเนี้ยเออ คนดูถ้าคนดูรูปไม่ได้แสดงว่านิ้วไม่นิ้วไม่พลิ้วนิ้วไม่ถึงขั้นอาจารย์เท่าผมนะครับถ้านิ้วคนดูไม่พลิ้วเท่าผมเนี่ยถ้าสับไม่ได้นะ แสดงว่าคนดูยังนิ้วไม่พลิ้วเท่าผมนะครับ คนดูต้องคนดูต้องฝึกอีกเยอะครับผมแต่ผมอ่ะมันรู้เรื่องไงนิ้วการใช้นิ้วอ่ะ นะไปถามสาวๆดู <laughs> อ่าไหนไหนเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวยิงมันก่อนนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ชะแงกชะแงกเมื่อกี้ติดติดงึกงึกอยู่นะมันมันเข็ดมืออ่ะมัน มันมันไม่ได้ อุ้ยมันไม่ได้ยิงลูกซองนานครับปกติผมกินแต่ชาวบ้าน เฮ้ยเลือดเลือดจะตายแล้วเนี่ย ออกมาดิวะ ออกมาดิเดี๋ยวนี้ โอ้ยล่วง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 ผมคนดูครับผมจะตุยแล้วครับคนดูผมจะตุยแล้วครับ คนดูครับผมจะตุยแล้วครับ โอ้เข็ดมือว่ะ มัน ผมเข็ดผมเข็ดมือหนักแล้วนี่น้องบ่าวพี่ไม่ไหวแล้วนี่เหยียดแมม นี่นี่คนดูนิ้วกลางผมเริ่มล็อกแล้ว <laughs> นี่เห็นไหมต้องลูบรัวๆนี่ถ้าเมาส์ดีก็สับง่ายขึ้นนะแต่นี่เมาส์ผมมันมันกากนะคนดูเห็นไหมสีมันหลุดหมดแล้ว โอ้ยมันกลับฐานนะครับเมื่อกี้มันไม่งั้นถ้าไม่กลับฐานมันโดนผมยิงไปแล้ว มาลงมาแน่นอนไอ้อ้วนนอนไอ้อ้วนมึง โอ้ไปไปไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตามมาแน่มันตามมาแน่เดี๋ยวคอยดูนะ มาแล้ว เออมัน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 กลับมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยกลับก่อนคนดูเฮ้ย โอ้โหคนดูครับผมยิงไปสิบเอ็ดตัวแล้วครับยังไม่ตายสักตัวเลยเนี่ยผมจะผมจะไม่ตายได้ไหมนะ อืมโดนลาดครับ โดนลาดครับโดนลาดครับ ผมสับแบบนี้มาตั้งแต่เด็กเลยนะผมก็เลยเอ่อผมก็เลยถนัดและชินแล้วนะครับ เฮ้ยตกใจที่เออ ระเบิด ทีมันไม่ออกมาเลยครับสงสัยมันกลัวนะ นี่แอบตรงนี้เนี่ยมุมตรงนี้มุมเกลียนเลยตรงนี้มุมเกลียนเลยเนี่ยคนดูตรงนี้มุมเกลียนเลยเออยังไงมันก็โดนเราแน่ครับ ยังไงมันก็โดนเราแน่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยยังไงมันก็โดนเราแน่ครับคนดูคนดูเชื่อผมไหม ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้คือมุมเกลียนครับนี่ตรงนี้เนี่ยไม่มี คือถ้าใครถ้าใครมาแอบตรงนี้เนี่ยดักตรงนี้คือเราได้ยิง ได้ยิงร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับยังไงเราก็ไม่ตายครับผม ล่วงครับ ผมตายครับเออผมตายแล้วก่อนครับ ไม่นะผมตายแล้วครับผมตายเป็นหนึ่งตัวเนี่ยอันนี้ก็เป็นรหัสของเขาส่งมาให้ผมเล่นนะ ระเบิดแขวดระเบิดแขวด วิ่ง นี่ครับตรงนี้มุมเกลียนครับยังไงมันก็ไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ตรงนี้เนี่ย ยังไงมันก็ไม่รู้ครับตรงนี้มุมเกลียนครับยังไงมันก็โดนเราแน่ครับแอบตรงนี้เนี่ยยิงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนผมแอบตรงนี้เนี่ยนะมันเป็นมุมเกลียนครับคนดูมันเป็นมุมเกลียนครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม จุกรูเห็นไหมมุมเกลียนนะครับโดนยิงไปสามตัวเลยทีมมันเนี่ย นี่มันออกมาแน่นอนตรงข้างล่างเนี่ยมันออกมาบ่อยนะ นี่ถ้าคนดูถ้าคนดูนิ้วพลิ้วเหมือนผมเนี่ยคนดูได้ยิงแน่นอนครับผม นี่เป็นไง เป็นไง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 ค่อยๆยิงไปนะครับน้องๆ มันมันตามมาแล้ว ลูกซองมันดีอย่างหนึ่งนะก็คือโดนเต็มๆยังไงก็ตายอะครับนะแต่ถ้าระยะไกลเนี่ยต้องพึ่งโชคแล้วกันนะถ้าระยะไกลเนี่ยแต่ระยะใกล้คืออัดตัวไงก็คือโดนแน่นอนครับผม เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว ได้ยินเสียงอะ นี่ไม่ต้องรีบครับค่อยๆยิงครับผมนี่ไอ้พวกที่บอดาผมมาโคเนี่ยมึงแหกตาดูนะกูใช้มาโคหรือเปล่าเนี่ยกูใช้กูใช้นิ้วกลางกูเนี่ย ล่วงครับ นี่ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า เฮ้ยใครยิงวะผมหลอนแล้วครับเฮ้ย เฮ้ยจะร้อยตัวแล้วขอปิดขอปิดขอปิด ขอช็อตนี้ขอ มาแน่โอม Fire the hole โอ้โหคนดู ฆ่าไปยี่สิบห้าตัวผมตายแค่สองครั้งนะครับแต่ว่าไม่ได้ เอ็ม วี พี แล้ว <laughs> เสียใจไม่เป็นไรครับผมก็คลิปนี้ผมทำออกมาให้ดูนะครับว่าผมใช้มาโครจริงหรือเปล่าดีดูคุณดูสภาพเมาส์บอกผมก่อนครับคุณที่ด่าผมว่าใช้มาโครเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้มันจะไม่รู้มันจะระเบิดใส่มือผมวันไหนเนี่ยดูดิหลุดหมดแล้วเนี่ยเหยียดแมม โอเคครับแล้วผมถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.